ครับผมโหลดเกม Minecraft ขึ้นมา ก็คือน็อตสร้างขึ้นมานั่นแหละ ก็คือมันเป็นเกม Minecraft ผี โอ้ดูสิครับ โอ้โห Minecraft ชื่อว่า Horror หกหกหก นะครับ โอ้มันดำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว้าว มันเป็นบั๊กนะครับ ก็หายากใช่ไหม ดวงอาทิตย์ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ดูดิ เดี๋ยวลงล่างให้ดู โอ้โห โคตรดำ โอเคครับ ไปแล้วครับ ต้องเลื่อนมาแบบนี้
บาย.